ฝ้าวใส่หม้อฝ้าว เกลือแหลก ซื้อหัวหมูมา แต่ย่านเนาะ <laughs> เออกล้ากินเอ้ยกล้าเฮ็ดบ่ล่ะนี่เฮ็ดจังใดล่ะทีนี้ เอ้ยมื่นตาใส่คือมื่นตาคือเป็นตาย่านแต่สิกล้าเฮ็ดบ่ล่ะนี่ แต่เดี๋ยวโตนเนาะมื่นตาใส่ไหม เฮ็ดจังใดล่ะทีนี้ เฮ็ดจังใดต่อล่ะทีนี้ไปบ่เป็นล่ะทีนี้แค่ขี้หูออกให้ โอ้ย สิกล้าเฮ็ดบ่ล่ะทีนี้คือมื่นตา แค่ขี้หูออกไม่ขี้หูว่า ย่านจะจกตามันพอดีเลย คือสิกล้าเฮ็ดกินที่เนี่ยหัวย่านอยู่แต่ยังซื้อมาเนาะเว้ย จะกะจีมือได้ที่นี่ มันเฮ็ดจังไดเนาะที่นี่เนาะ มื่นตาอยู่ในข้างหนึ่งนะเป็นตาย่านตาย่าน คนขาคือกล้าตัดหัวมันเนาะโอ้เห็นแค่มันย่านนี่ มันมื่นตาอยู่ไหม มันมื่นตายิงแถวนี้ ย้อนทิ้งเลยอาปากนี่ บ่กินเลยนี่แต่นี้ยังย่านอยู่นะ เอ้ยขากนี่มื่นตาโคโลอยู่สิกล้าเฮ็ดบ่นี่ บ่เฮ็ดก็บ่มีไผเฮ็ดให้เราได้อตอนนี้ แต่ย่านเนาะ คิดถึงคิดคิดซื้อมาเฮ็ดเองนะเบิ่งหน้ามันด้วย มันมื่นตาอยู่เลยข้างนี้ ข้างนี้รับเด้ตาข้างนี้รับเด้ ว่าแต่ตาข้างคุณมื่นหมกโกกอยู่ไหมเฮ็ดกินจังใดล่ะที่นี่ ย่านล่ะที่นี่ นอนหลับบ่นอคืนนี่ บ่ได้ตั้งใจเด้อ ขอโทษหลายๆ โอ้ยจะกะจีมือ สิเฮ็ดจังใดล่ะทีนี้ ฝ้าวใส่หม้อฝ้าวปิดฝาหม้อกัน เดี๋ยวมันมื่นตาหมกกกอยู่ ย่านนะเบิ่ง เนี่ยอยู่ในหม้ออื้อ สิควมบ่ล่ะนี่ ย่านเด้ นอนหลับบ่นอมื้อนี้ ต้มหัวหมูซะ เกลือแหลกในชีวิตเกิดมา มาก็เคยเฮ็ด ครอบอยากสิกินคือเป็นตาแซ่บนะ เฮ็ดบ่เป็นเด้ซื้อมาปัดยานเด้เพิ่นทีนี้ มื่นตาหมอกโกกอยู่หมอกโกกอยู่มื่นตาเหลี่ยมมากเลยเห็นบ่ น่ะข้างนี้ไอ้ข้างไหนไอ้ข้างพุ่นไอ้ข้างพี่อ่ะหันนี้ดูยานเลย อ่ะใส่ใบบักกรวด ดับกินข้าว ปากสีเกเรอยู่ เฮ็ดจังใดล่ะที่นี่หมอคือเป็นตะขวมคือเป็นตะเอียงแต่ หมอเอียงบ่ล่ะนี่ มันหนักบ่ล่ะนะ เกลือใส่น้ำ เกิดมาบ่เคยเฮ็ดหัวหมูจักเทื่อ ย่านว่าจะกะจี้มือเบิด ผู้ใดเคยเฮ็ดแน่นี่ เฮ็ดจังใดแน่นี่ หมอมันเอียงบ่คือตาเอียงเนาะนี่มันหนักเลย มีไต้เนาะข่อย ต้มแล้วก็มาขูด ขูดหน่อยออก เคยแต่กินบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ เฮ็ดเทื่อแรกในชีวิตแต่เกิดมา แต่น้อยจนเฒ่าจนเฒ่าบ่เคยเฮ็ดหัวหมูเคยแต่เห็น เอื้อยเฮ็ดเอื้อยเฮ็ด ขูดจนหน้าบาดไปแล้วหมู มีตาเต็มนึงล้างหน้าดู ตาย้านเนาะ บ่มีใบมีแต่หัว ค่ะสิจับคงได้ตาย้านดึงหูไว้ อย่ามึนเด้อขี่มึนดึงหูเด้ มีหลายเบิ่งมันยิ้มยิ้มยิงแขวแพแวอยู่โอ้ยแม่ลูกนั่นหูขาดบ่ หูแหว่งบ่ ตัดออกเป็นโอ้ โอ้โอ้